สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเมาท์หุ้นเด่นเฟ้นกองทุนดังค่ะ
กับพี่ปุยและน้องแป้งค่ะ
ค่ะ วันนี้เราพูดถึงกองทุนอสังหาอีกตัวหนึ่งเป็นกึ่งกึ่งค้าปลีกอะน้องแป้ง
ช่วงเนี้ย
อืม
เรามีเรื่องของตัว MAKRO เนาะ
ใช่ MAKRO ที่เขาประกาศว่าเขาจะเปลี่ยนชื่อ จาก MAKRO เปลี่ยนเป็น CP AXTA อ่ะ
CP
แอคตาเออแอคตา
Extra ที่จริงอะตอนแรกแป้งก็นึกว่ามันเป็น CP Extra เนาะ
อืมคิดว่า EX ใช่ป่ะอะไรอย่างนั้น
ใช่แต่มันอาจจะไปคล้ายคลึงกับ Big C Extra ก็ได้
อ่า
เขาเลยต้องแบบ
เปลี่ยนเป็น Act แทนนิดนึง
เปลี่ยนนิดนึงเป็น X นิดนึง ซึ่งตรงนี้เนี่ยการเปลี่ยนชื่อเขากำลังจะเอาเข้าที่ประชุมเนาะประมาณเดือนเมษา
อืม ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นพี่ๆอาจจะต้องยังไม่เห็นตัวมันเปลี่ยนชื่อในตลาด
อาจจะยังไม่เปลี่ยนอืม
แต่ว่าที่พูดถึง MAKRO เพราะอะไรเพราะว่าตัวของเขาเองอ่ะที่จริงอ่ะหุ้น
ค่ะ
MAKRO นะคะเขาดูแลและบริหารทั้งตัว
อืม
MAKRO แล้วก็โลตัสเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็เลยมาดูว่าแล้ว REIT โลตัสอ่ะแตกต่างกับ MAKRO ตรงไหน
อืม
มีความถ้าเราอยากจะลงทุนโลตัสอย่างเดียวอ่ะลงตัวเนี้ยมันสะท้อนเลยไหม
ใช่แต่เมื่อกี้จะพูดก็ไม่ถูกซะทีเดียวมันไม่ใช่ REIT แป้งตัวนี้มันเป็น property fund
อ๋อใช่ใช่ใช่ตอนนี้ตรงนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนเป็น
อืม
ทรัสต์ ยังไม่ได้เปลี่ยนเป็น
ใช่
REIT ยังเป็น property fund อยู่เป็นกองทุนรวม
ยังเป็นแบบดั้งเดิม
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของสิทธิต่างๆหรือว่าเกณฑ์ต่างๆตัวของ property fund ก็จะแตกต่างกับ
อืม ค่ะ
REIT นะคะวันนี้ก็เหมือนเราชูตัว
ถูกต้องค่ะ
property fund มาให้ดูแล้วกัน
ใช่
ว่าลักษณะมันเป็นแบบไหนมาดูกันวันนี้ทำสไลด์มาอย่างดี
ค่ะ อืม
หน้าตาของ Lotus ปัจจุบันเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปพี่ปุ๋ยเพราะว่าเขาเกิดจากการที่
ใช่
Tesco Lotus แต่ก่อนเขาซื้อตัว
อืม
Lotus เนี่ยไปจาก CP เนาะ
อ่ะ
จากเจ้าสัว
ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ไปเปลี่ยนแปลงเป็น Tesco Lotus
ก็โลตัสอืม
ที่เรารู้จักกันและล่าสุดเนี่ยตัวเจ้าสัวเองตัว
ค่ะ
CP ก็ไปขอซื้อกลับ
ซื้อกลับ อืม
ซึ่งก็เปลี่ยน rebranding ให้เป็นแบบนี้เป็น Lotus แล้วมี apostrophe S อยู่
อ่า
ให้มีความทันสมัยมากขึ้นมากับการที่เขาต้อง renovate นะพี่ปุ๋ย
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยงบต่างๆของ Lotus เนี่ยก็จะไปอิงกับการ renovate ตรงนี้ด้วย
แอบคิดเลยอะ MAKRO เปลี่ยนชื่ออะจะมีค่าใช้จ่ายตรงนี้เพิ่มไหม
แต่ว่าเขาบอกว่า branding ของ MAKRO ยังเหมือนเดิมเขาไม่ได้เปลี่ยน branding เขาเปลี่ยนแค่ชื่อของหุ้น
อ๋อ อืม ชื่อเฉยๆ อ๋อโอเค
ใช่
นึกว่าจะเปลี่ยนชื่อแบบนี้ต้องเปลี่ยนทุกสาขาเหมือนกันโลตัส
ไม่
อ่ะโอเค
มาดูนะคะเหมือนเดิมเลยเราเอากราฟมาให้ดูตั้งแต่ตอนที่เขาlaunch
ค่ะ
เข้ามาจดนะคะตอนแรกเนี่ยเขาชื่อว่า TLGF
อืม
หรือว่า Tesco Lotus Retail Growth
อา
ก็มี่คำว่า Tesco เป็นตัว T อยู่ข้างหน้า
ค่ะ
ตั้งแต่ ปี 2555 เนาะ
อืม
จดเข้ามาเนี่ย10 บาทกว่าๆน่าจะ 10 บาท
ใช่ค่ะ
40 มั้ง
10 10 บาท 40 ใช่
ใช่ไหม ฮะหลังจากนั้นเนี่ยมันก็มีการลงทุนเพิ่มซื้อสินทรัพย์เพิ่มเข้ามาในกอง
เพิ่มเข้ามา
อันนี้รวมๆเขาก็จะมีอยู่ 23 สาขาเนาะ
ใช่แล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยโลตัสกว่า 200 สาขาและโลตัสเอ็กซ์เพรสทั่วราชอาณาจักรต่างๆเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับเขาทั้งหมด
ใช่ ใช่เกี่ยวแค่23สาขานี้เองแค่นี้เอง
ใช่ซึ่งเราจะระบุให้ดูว่าสาขาอะไรบ้าง
มีอะไรบ้าง
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะแบบเห็นว่าข้างบ้านเปิด Lotus Express มีช็อปออนไลน์ในของ
อ่า
Lotus ในมือถือไม่ได้เกี่ยวกับเขาทั้งหมด
อืม ใช่ค่ะ
อาจจะต้องมานั่งดูและคัดแยกกันด้วย
ใช่
เนาะราคาหุ้นมันก็ขึ้นมาตั้งแต่ปี 57 จนมาพีคก่อนโควิดพี่ปุ๋ย
ใช่อันนั้นอยู่แถวแถว26 บาทเลยค่ะ
ใช ช่ตอนนั้นก็ปี 2020 เนาะต้นปี
ใช่ อืม
พอปลายปีก็โดนพิษโควิด
โควิดใช่
เหมือนกับทุกตัว
ราคาก็ร่วงลงมาเลยค่ะจนต่ำสุดเนี่ยแถวแถว10 บาทเลยนะเกือบ IPO
ใช่นะคะ
อืม
ซึ่งเจ้าสัวเนี่ยก็มาซื้อแล้วก็เปลี่ยนชื่อตัวนี้ให้เป็น LPF ก็คือเป็น Lotus Retail Growth วันที่ 29 มีนา
ปี64
64 ตรงนี้เราก็จะเห็นเลยว่า หลังจากเนี้ยก็จะเป็นแผนของ CP แล้วว่าเขาจะทำอะไรกับ
อืม
Lotus บ้าง
อือหือ
เพราะฉะนั้นเราอาจจะไม่สามารถดูย้อนหลังไปได้ถึง history ที่ผ่านมาเนาะเพราะว่าที่ผ่านมาเป็นผลงานของ
ค่ะ
Tesco อังกฤษที่เขาซื้อตัวของ
อืม อืม
Lotus ไป แล้วก็เปลี่ยนเป็น Tesco Lotus
อืม ค่ะ
แต่หลังจากนี้จะเป็นตัว Lotus แล้ว
งั้นแสดงว่าตัว TLGF อันเนี้ยคือมันเป็น Tesco Lotus ของอังกฤษถูกปะที่เขาสร้าง
ถูกต้อง
Property Fund อันนี้ขึ้นมา
ใช่
อ๋อแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นของ CP ก็คือตอนที่เป็น LPF
ถูกต้อง
อ๋อโอเค
ก็อยากจะให้พี่ๆรู้ตรงนี้เอาไว้ ว่าถ้าเราซื้อ
ค่ะ
LPF ตั้งแต่ตอนนี้
อืม
แม่เขาเป็น CP แล้วนะ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องดูแบบ strategy ของ manager ว่าเขาจะดูแลกองทุนนี้ยังไงนะคะ
หรือว่าจะมีแบบนโยบายหรือว่าแบบขยายกองไหมในอนาคตหรือใด
ซึ่งล่าสุดก็ไปฟัง
ๆอืม
ไม่ได้ไปฟังหรอกเขาไม่มีอัปเดตแต่ว่าเขาจะมีรายงานผู้ถือหุ้น
อืม
ที่เวลาเขาประชุมผู้ถือหุ้นกันอะล่าสุด
เขาก็จะ list คำถามมาเลยใช่ไหม
ใช่ล่าสุดก็มีคำถามของผู้ถือหุ้นเหมือนกัน
อืม ค่ะ
ว่าเป็นยังไงบ้างมีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนเป็น Trust ไหมจะเปลี่ยนเป็น
อืม
REIT หรือเปล่า
ค่ะ
เขาบอกก็ไม่ได้ตัดโอกาสนะว่าจะเปลี่ยนแต่ว่ายังไม่มีแผนแหละ
โอเค
<laughs> โอเค
<laughs> โอเค จบเลย
ก็จบอยู่แต่ว่าเราก็ต้องลุ้นกันนะคะถ้าเปลี่ยนเป็นกอง
อืม
Trust เปลี่ยนเป็น REIT เมื่อไหร่ก็จะอาจจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นก็ได้
เป็นรี อืม เอออาจจะแบบกองนี้อาจจะน่าสนใจก็ได้เพราะเขาก็มีสินทรัพย์เยอะถูกไหม
อ่ะงั้นมาดูไส้ในกันก่อนตัว
ค่ะ
Lotus Retail Growth Freehold and Leasehold Property Fund ชื่อก็บอกแล้วมีทั้ง
อืม
Freehold และ Leasehold อยู่ในกองเดียวกัน
ค่ะ อืม
ตัวสัดส่วนเป็นยังไงบ้าง
ตัวสัดส่วนเนี่ยเขาจะมีในส่วนของฟรีโฮค่ะ 17% แล้วก็จะเป็นส่วนของ leasehold เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 23%ค่ะแป้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดูสัดส่วนตามเนี้ยเราดูอายุเฉลี่ยคงเหลือของเขาเลยเนี่ยก็คืออยู่ที่ประมาณ70ปี อืม
ในปีนี้เนาะซึ่งเขาก็มี
ใช่ค่ะ
forecast ไปเรื่อยๆในปีหน้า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 ไปเรื่อยๆก็จะเห็นว่า
เรื่อยๆมันก็ลดลงเรื่อย
ใช่เพราะว่าตัวของสิทธิการเช่าอายุมันก็จะลดลง
ๆค่ะ
นะ
อืม
เดี๋ยวจะมีสไลด์ให้ดูว่าแต่ละ asset ของเขามีตัวไหนบ้างที่เป็น freehold ตัวไหนเป็น leasehold
อืมใช่
และแต่ละตัวเนี่ยมีตัวที่ใกล้หมดอายุหรือยัง
อ่ะได้เดี๋ยวเรามาดูกัน
เนาะให้เราต้องกังวลหรือเปล่า
ค่ะ
นะคะ ส่วนของ ตัว เงินกู้ของเขา
สินทรัพย์อ่า อืม
สินทรัพย์แน่นอนแหละเป็นอสังหา
เกือบทั้งหมด
93%
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตัวเงินกู้ของเขาก็จะมีปูดขึ้นมาซึ่งอันเนี้ยครบอายุเมื่อปลายปีที่แล้วก็คือธันวา
ใช่ช่วง พฤศจิกาธันวาใช่ไหม่
ใช ค่ะซึ่งตรงเนี้ยเขาก็รีไฟแนนซ์แล้วแหละ
อืม
เรียบร้อย
ซึ่งเงินกู้ยืมอันเนี้ยคือเป็นเงินกู้ยืมที่เขาซื้อโลตัสนวนครตั้งแต่ปี57นะอ่ะบอกไว้ก่อน
ซึ่งเขาก็รีไฟแนนซ์มาเรื่อยๆเรื่อยๆ
เออ รีไฟแนนซ์มาเรื่อยๆต่อรองกับแบงก์ไปเรื่อย
ใช่เปลี่ยนแบงค์บ้างอยู่แบงค์เดิมเป็นรีเทนแนนซ์บ้าง
ๆถูก
ไปมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันซึ่ง นี่ก็ยังอยู่แค่นี้
ใช่
เราก็จะเห็นว่าโอ้ เขามีวิธีการในการจัดการหนี้สินของเขาอะเป็นลักษณะนี้
อืม
แต่แน่นอนอันนั้นเป็น manager คนเดิมนะตอนนี้มันเปลี่ยนเป็นของ
ค่ะ
CP แล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนนโยบายไหม
อ่ะทีนี้ต้องมาดู อืม
หรือว่ายังจะคงนโยบายการรีไฟแนนซ์อย่างนี้อยู่
ใช่ค่ะ
ซึ่งในหนังสือประชุมผู้ถือหุ้นล่าสุดเนี่ยเขาก็บอกเหมือนกันว่าอ๋อเขาก็คงใช้วิธีการของการขอ
อืม
refinance หรือ refinance เนี่ยแหละแล้วก็จะขอลดจะเปลี่ยนแปลงจากการที่ตอนนี้เขาเป็นดอกเบี้ยลอยตัว
อืม
เป็นใบบอนะคะ
ค่ะ
ให้เปลี่ยนเป็นฟิก
ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยอ่า
มา ได้ไหมเป็นดอกเบี้ยคงที่ได้ไหม
อืม
เพราะว่า แต่ว่าถ้าไม่ได้เนี่ยยังเป็นลอยตัวอยู่ก็อาจจะมีการทำ hedging
อืมใช่
เพื่อจะแบบว่าไม่ให้ค่าเงินมีผลไม่ให้ดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ยมีผลกับเขามากนะ
เบี้ย อืมไม่ได้กระทบมากนักขนาดนั้น
ใช่ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องดูกันต่อไป
ใช่ว่าเขาเจรจาแล้วสุดท้ายเป็นยังไง
นะ ซึ่งมันยังไม่ออกมาเขาเนี่ยมีตัวของงบของเขาเนี่ย
อืม
มันชนปีของเขาก็คือ28กุมภาเนาะ
ใช่
เป็นงบสิ้นปี65ซึ่งมันยังไม่ถึงไง
อ่าถูก
เขาก็เลยยังไม่ประกาศออกมา
ใช่ค่ะก็ต้องรอสิ้นเดือน
อาจจะต้องรอดู ใช่
อีกทีหนึง
ว่าเขาทำอะไรกับตรงนี้ได้บ้าง
โครงสร้างรายได้ถ้าดูในเรื่องของตัวสัดส่วนหนี้สินรวมอะค่ะจะอยู่ที่3,860ล้านบาทซึ่งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คืออยู่ที่ประมาณ7%อ่า
ซึ่ง property fund เนี่ยมันมีข้อด้อยนิดนึงถ้าเทียบกับ REIT นะก็คือเขาสามารถกู้ยืมเงินได้ไม่เกิน 10% ของสินทรัพย์นั่นเอง
ใช่ค่ะ ของสินทรัพย์รวมเนาะ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่มัน7แหละ
อืม
อีกนิดแก็บมีแค่นิดเดียวเองการที่จะแบบหวังเขาจะซื้อสินทรัพย์เพิ่ม
ถูก
หรือว่าการที่เขาจะแบบว่าใช้เงิน
ไปต่อยอดอะไร
มันก็อาจจะยาก
อืม
เพราะ cap ตรงนี้นะคะไม่เหมือนกับถ้าเปลี่ยนเป็นทรัสต์แล้วมันสามารถได้ถึง 30% เลย
30% เลย ก็จะเห็นว่าตัว LPF ตัวเนี้ยค่ะ สปอนเซอร์หลักๆของเขาจริงๆก็คือตัวเอกชัย Distribution System นะคะ แล้วก็จะมีผู้ดูแลผลประโยชน์ก็คือตัว HSBC นะคะ แล้วก็จะเป็นผู้จัดการกองทุนก็จะเป็น KTAM ค่ะ โดย LPF เนี่ยเขาจะไปลงทุนในโลตัสทั้งหมด 23 แห่งด้วยกัน ค่ะ ก็หลักๆก็จะเป็น อยู่ในกรุงเทพอยู่ในต่างจังหวัดอันเนี้ยทั้งหมดเลย อ่ะอันนี้แป้งมาโชว์ให้ดูแล้ว
ใช่ ก็จะเห็นการกระจุกตัวเนาะแล้วก็กระจายไปเหนือใต้ด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งถ้าเป็นสีเขียวจุดสีเขียวเนี่ยก็คือเป็นกรรมสิทธิ์โดยสมบูรณ์ก็คือเป็นฟรีโฮ
ฟรีโฮ
ขอเรียงตามราคาประเมินซึ่งก็มองถึงความใหญ่โตแล้วก็รายได้นะที่ทำได้ของแต่ละสาขาเนี่ย
ค่ะ
ตัวที่มากที่สุดเนี่ยก็จะเป็นตัวศรีนครินทร์
อืม
รองลงมาเนี่ยก็จะเป็นตัวภูเก็ตแล้วก็รองลงมาก็เป็นนวนคร
ค่ะ อืม
แล้วก็อันดับ4ก็จะเป็นกระบี่ก็จะเห็นว่า4อันดับแรกอะที่เขามีมูลค่าทางการประเมินสูงเนี่ย
ค่ะ อืม
จะอยู่ในตัวที่เป็นฟรีโฮทางนั้นเลยอันนี้อาจจะเป็นแป้งอยากจะพูดถึงข้อดีของมันให้เห็นว่าส่วนรายได้ของเขาส่วนใหญ่เนี่ยจะไปอยู่ที่ฟรีโฮ
อืม ค่ะ อืม
ลำดับที่5เนี่ยก็จะเป็นอมตะนครตัวนี้ก็จะเป็น
ค่ะ
leasehold
อืม
นะคะ แต่ลำดับ6อ่ะก็จะอยู่ที่ศาลายา
อ่าก็กลับมาเป็นฟรีโฮอีกแล้ว
ซึ่ง ใช่ซึ่ง6อันดับเนี่ยกินสัดส่วนถึง
อืม
50% ของกองนี้
อ่า อืมแล้วส่วนใหญ่ก็อยู่ในฟรีโฮทั้งหมดด้วย
ใช่เพราะฉะนั้นถ้าจะกระทบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราอาจจะดู6สาขานี้เป็นหลักเนาะ
อืม ค่ะ
ซึ่งแป้งก็เคยไปทั้งศรีนครินทร์บ้านอยู่แถวนี้
อืม
ศาลายาก็เคยไปแน่นอนมันเป็นแบบโลตัสที่ใหญ่แต่ก็เก่า
อืม อ่า
ประเด็นสำคัญก็คือหลังจากเนี้ยตัวของ CP เขาต้อง renovate แน่นอนใช่ไหมแล้วค่า
อืม
renovate ต่างๆมันก็จะต้องมาอยู่ใน
อยู่ใน
บัญชีอยู่ในงบของ
กองทุน
กองทุนใช่เพราะมันเป็น freehold
ค่ะ
พอแบบมาอยู่ในนี้มันก็จะสะท้อนกับปันผลเนาะที่นักลงทุนจะได้รับ
อ่า อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องโน้ตเอาไว้หน่อย
อืม
ถึงการเติบโตแต่แน่นอนแหละพอ renovate ปั๊บรายได้มันอาจจะดีขึ้นก็ได้ในอนาคตในระยะยาวนะคะเพราะตัวนี้ก็เป็นฟรีโฮกินยาวๆกันไป
ค่ะ อืมถ้าอย่างนั้นอย่างที่แป้งบอกก็หมายความว่าส่วนใหญ่เนี่ยทั้ง23สาขาส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็คือค่อนข้างจะ อยู่มานานเป็นสาขาที่ค่อนข้างเก่าถูกไหมอาจจะต้องถึงเวลาแล้วที่ต้อง
ต้อง
renovate ซึ่งมันจะมี cost พวกนี้แหละที่มันรออยู่ในอนาคต
ถูกต้อง
ที่เราจะต้องรอดู
ใช่ก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงหนึ่งความเสี่ยงต่อปันผลในตอนที่เขาต้อง
อืม
renovate นะ
ขอ6สาขาอีกรอบ
อ่ะก็มีศรีนครินทร์กระบี่ภูเก็ตศาลายา
อ่า
นวนครแล้วก็อมตะนคร
โอเค อันนี้หลักๆเลย
ใช่ที่หลักๆ6แห่งกิน 50% ของพอร์ต
อืม
นะคะ
โอเค
โอเค มาดูรายละเอียดข้างในกันแป้งก็เอามาฝากสามารถเข้าไปดูในรายงานประจำปีของปี 64ได้นะคะเขาก็จะบอกเลยสิทธิการเช่าที่เหลือแต่ละตัวที่แป้งเอามาเนี่ยเป็น
ใช่ค่ะ
leasehold อายุการเช่าคงเหลือที่น้อยที่สุดเนี่ยจะเป็นสมุยเนาะ
อืมอยู่ที่8 ปี
8.75 ปีนะคะส่วนที่เหลือก็จะ10
ค่ะ
อัพหมดเลย มาดูนะคะสัดส่วนผู้เช่ากันบ้าง
ค่ะ
พอเราอยากได้รายได้แล้วก็ต้องมาดูว่าเขาได้รายได้จากใครเนาะ
ใช่ก็คือผู้เช่าหลักๆของเขาอะค่ะก็จะมาจาก ผู้เช่าหลักที่เป็นไฮเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ food court ก็คือ ตัวซูเปอร์เองแล้วก็ในส่วนของ food court เนี่ยกินอยู่ที่32%แล้วก็ fixed rent tenant ก็คือเหมือนผู้เช่าหลักต่างๆก็คือจะเป็นในกลุ่มของพวกร้านขายสินค้าหรือร้านอาหารพวก MK พวกแบงก์พวกอะไรที่อยู่ในโลตัสอันนี้ถือว่าเป็นผู้เช่าหลักอันนี้อยู่44%
พวกเมเจอร์ที่แบบว่ามีโรงหนังอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นตรงนี้เหมือนกัน
อ่า อืม ใช่ค่ะ
นะคะ
ส่วน variable rent นี่ก็คือเหมือนเป็นผู้เช่าที่ขึ้นอยู่กับรายได้ถูกปะแล้วก็จ่ายค่าเช่าตามนั้นอืม
ก็อาจจะเป็น kiosk ทั่วไปหรือว่าเป็นพวก
เป็นเหมือน pop up booth
สาขา
เป็นเล็กๆจ้ะ
ผลดำเนินการ นะคะ <laughs> ผลดำเนินงานล่าสุดเนี่ยรายได้รวมเนี่ยแน่นอนเขาโดนกระทบเนาะจากตัวของโควิดไปในปี
อืม ค่ะ
63-64 มันก็ร่วงลงมา
อืม
ซึ่งเราก็หวังว่าแท่งปี 65 จะปูดขึ้นมาหลังจากนี้นะคะ
อืม ใช่
มาจิ้นก็ลดลงตามลำดับเช่นเดียวกัน สัญญาเช่าที่กำลังจะหมดอายุเนี่ยแน่นอนส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะเช่าทุกๆ3ปีแล้วเป็นสัญญาทุกๆ3ปีมีมัดจำไว้บ้างนะคะแล้วก็ค่อยมาต่ออายุกันเพราะฉะนั้นจะมีการต่ออายุทุกปี
ใช่ อืม
ในปี63เนี่ยต่ออายุ 17% 64 15% แล้วก็65เนี่ย 31%
ใช่ อืมปีที่ผ่านมาก็หมดถือว่าหมดอายุเยอะเหมือนกัน
ถ้าเทียบกับปีก่อนๆซึ่งโครงสร้างของผู้เช่าหลักเนี่ยก็คือตัวโลตัสเองเนี่ยจะตกอยู่ที่ประมาณ 32% ผู้เช่าอื่นๆก็จะตก 68%
ใช่แล้วก็แต่ว่าเรื่องการต่อสัญญาเช่าก็ถือว่าทำได้ดีค่ะก็คือต่อประมาณ97% 95%ขึ้นตลอด
ใช่
อืมเพราะฉะนั้นก็เลยไม่น่ากังวลเท่าไหร่
นะคะมี อาจจะว่างไม่เยอะ
อืมถูก
นะ อันนี้ก็เป็นงบของปี64นะ65 ยังไม่ออกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่ามันยังเห็นความที่ทั้งรายได้แล้วก็
อืม
earning อันนี้ก็ยังลงกันอยู่
ใช่ค่ะเพราะอันนั้นอยู่ในช่วงโควิดพอดีแล้วก็รายได้ลดลงอาจจะส่วนหนึ่งคือเหมือนกับว่าเขาอาจจะเก็บค่าเช่าได้ลดต้องลดค่าเช่าลงแล้วก็เหมือนสำหรับร้านค้าที่เขาดูจากยอดขายอันนี้ก็คืออาจจะไม่มีรายค่าเช่าตรงนี้ก็ลดลงด้วย
ถูกต้อง
อืม
นะคะ มาถึงนโยบายการจ่ายปันผลบ้าง
อืม
นอกจากช่วงแรกๆที่ลดทุนไป
ค่ะ
หลายๆครั้งตั้งแต่ปี55 56 57 58หลังจากนั้นก็ไม่เคยลดทุนอีกเลย
อืม อืม
ก็จะเป็นปันผลมาตลอด
ใช่แต่ในช่วงที่ลดทุนแอบไปดูมาคือไม่ใช่ว่าเขาไม่มีกำไรนะอย่างบางที่อ่ะบางกองคือไม่มีกำไรถึงต้องลดทุนมาจ่ายถูกปะแต่อันเนี้ยคือมีในส่วนที่เป็นกำไรแล้วก็ลดทุนเพิ่มมาให้อีกหน่อยนึง อืมเสริมเข้ามาแค่แบบไม่กี่ตังค์ อืม
พอเขาบอกมันเป็น สภาพคล่องส่วนเกินบนปกติเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเขาก็มีปันผลอ่ะ4ครั้งต่อปีนะ
ถูกต้อง
ประมาณ 0.18
ตีไปสัก
0.17
0.2อะเนาะต่อไตรมาส
จะตีคร่าวๆอย่างเงี้ยได้
ปีหนึ่งก็ประมาณ 80 ตังค์ต่อปี นี่คิดเลขกลมๆ
<laughs> เอากลมๆแบบปัดขึ้นด้วยนะ
กลมๆเลย ปัดขึ้น
อ่าฮะ แล้วก็ตัวปัจจัยที่อาจจะมีผลกระทบต่อ การเงินของเขาในอนาคตเนาะ
ค่ะ
ก็ปัจจัยภายในก็อย่างที่บอกก็คือสินทรัพย์ของเขาเนี่ย ตัวกลต.เนี่ยยังไม่สามารถให้เขาเพิ่มทุนได้เพราะว่าสัดส่วนของหนี้สินของเขาเนี่ยมันแม็กซ์ที่แค่ 10%
ซึ่งตอนนี้7แล้ว
7แล้วนะคะถ้าเขาจะเพิ่มทุนหรือจะลงทุนเพิ่มอะไรเงี้ยจะกู้เงินเพิ่มก็อาจจะเป็นไปได้ยาก
อืม ค่ะ
นะคะแล้วก็ตัวของปัจจัยภายนอกเนี่ยก็คือธุรกิจค้าปลีกอะอย่างที่เราเห็นผุดเป็นดอกเห็ดเลย
อืม ถูกมันไม่ใช่แค่
Red Ocean สุด
อย่างเมื่อก่อนมันจะมีภาพที่จำได้บิ๊กซี
ๆโลตัส
โลตัส
แมคโคร
MAKRO อ่ะหลักๆตอนนี้มี Max Value มี CJ แถวบ้านมีแถวบ้านมี
อ๋อ
แล้วก็มีอะไรอีกอะ ถูกและดีท็อปก็มาถูกไหมจากเซ็นทรัลใหญ่ๆก็มาที่เป็นท็อป
ท็อป ใช่ ใช่ถูกและดีนี่ก็เป็นตัวหนึ่งที่ตีโลตัสต่า
อันนั้นชื่ออะไรฟู้ดแลนด์ อยู่ในฟู้ดแลนด์
งจังหวัด พวกนี้มันก็จะเป็นทำให้เห็นเลยธุรกิจค้าปลีกอ่ะมันเยอะมากอันนี้ไม่ได้รวมถึงพวก community mall หรือว่า พวกซูเปอร์มาร์ทที่อยู่ใน chain ห้างอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืมใช่ค่ะ
พวกเนี้ยก็จะ กินส่วนแบ่งได้ค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็ตัววิกฤตเศรษฐกิจต่างๆ
ถูก อืม
ถ้ามันไม่ดีหรือกลับมาไม่ได้เท่ากับที่คาดการจับจ่ายใช้สอยก็อาจจะลดลงเช่นเดียวกัน
ใช่ ใช่เหมือนเงินเฟ้อตอนเนี้ยทุกอย่างแพงหมดแต่รายได้รายรับมันยังเท่าเดิมเนี่ยคนก็เหมือนกับจับจ่ายใช้สอยน้อยลง
อืม อืม
อืมเพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบอาจจะทำให้ยังไม่ได้โตมากกับกลุ่มนี้
ใช่ แล้วก็พฤติกรรมการซื้อของเดี๋ยวนี้แป้งก็ถ้าซื้อน้อยชิ้นหรือหนักๆแป้งจะใช้ออนไลน์
อืม อืมส่งถึงบ้านเลย
เพราะ ใช่เพราะผู้หญิงบอบบางอย่างเรา
ตัวเล็กๆอย่างเรา
จะแบบว่าให้ไปเข็นข้าวสารหนัก5 กิโลก็ไม่ไหว
เออ
ให้เขามาส่งที่บ้านเลยค่าส่งบางทีก็ฟรีด้วย
ใช่
ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้
เหมือนพฤติกรรมการบริโภคมันเปลี่ยนไปเนาะ
พฤติกรรมอย่างเงี้ย ใช่
อืม
ค่ะ ซึ่งตัวโลตัสเองก็มีการปรับพฤติกรรมนะให้มาเป็นออนไลน์มากยิ่งขึ้น
ใช่สั่งผ่านเว็บผ่านไลน์สั่งไว้เดี๋ยวไปรับได้หมด
ใช่
อืม
มาถึงนะคะแล้วก็อันนี้ขอแปะเรื่องแนวโน้มธุรกิจ
อืม
ของร้านค้าค้าปลีก
ใช่ซึ่งมันอยู่ในกลุ่มของโลตัสเนี่ยแหละใช่ไหม
ใช่ซึ่งกรุงศรีเขาเอามาให้ดูนะว่าถ้าเปรียบเทียบกับ
ค่ะ
คู่แข่งของเขาที่เป็นเนมสำคัญเนี่ย
อืม อ่า
ก็คือ Big C แล้วก็ Tops เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะก็จะเห็นว่าตัวของ ตัว store ของเขาเนี่ย outlet ของเขาในประเทศไทยเนี่ยโลตัสเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งนะ
อืม
200 กว่าสาขาอันนี้พูดถึงทั้งหมดเนาะ
อืม ค่ะ
Big C ก็รองลงมา155ส่วน Tops เนี่ยมีแค่10สาขา นะคะอันนี้ก็กะว่าจะเปิดในอนาคตเพิ่มขึ้นนั่นแหละ
อ่า อืม
นะคะ แล้วก็แต่อันเนี้ยยังไม่รวมพวก Lotus Express Lotus
อ่า
Green ต่างๆ ที่เขาจะเปิดเพิ่ม
ที่เพิ่งเปิดมาใหม่ๆที่เล็กๆช็อปเล็กๆพวกนั้นใช่ไหม
ใช่ อันนี้จะไม่รวม มองว่ายอดขายปี 65 เนี่ยจะเติบโตขึ้นประมาณ 3%
อือหืออันนี้คือไม่ใช่เฉพาะโลตัสนะคะเป็นกลุ่มไฮเปอร์มาร์เก็ตทั้งหมด
ใช่
ค่ะ
ซึ่งถ้ามาเทียบกับพวกที่เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตและร้านสะดวกซื้อเนี่ย คือโตน้อยกว่านะ เขามองว่าซูเปอร์มาร์เก็ตอ่ะจะโตขึ้น
อืม
6% แล้วก็พวกร้านสะดวกซื้ออ่ะจะเพิ่มขึ้น
ค่ะ
4.5% ถ้าในส่วนของโลตัสอ่ะก็คือ
อืม
Lotus Go Fresh จะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะ
อืม
แล้วก็ตัว Lotus Express ก็จะเป็นร้านสะดวกซื้อ
อ๋อแบ่งกลุ่มกันด้วย
พวกเนี้ย ใช่พวกเนี้ยจะมีการเติบโตที่มากกว่า
ค่ะ ก็แสดง Go Fresh กับ Express จะโตมากกว่าโลเทสโก้เออกับโลก
โลตัส
ว่าโลตัสธรรมดาเออ
ใช่ถูกต้องนะคะ
โอเค
อันนี้แป้งต้องการบอกอะไร
อืม
บอกว่าถ้าอยากได้การเติบโตของทางด้านร้านสะดวกซื้อแล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ย พี่ก็อาจจะต้องไปซื้อ MAKRO แทน
อ่า
เพื่อว่าจะ
นี่บอกเป็นในๆใช่ไหม <laughs> อันนี้ไม่ได้ชอบส่วนตัว
<laughs> ไม่ได้ชอบส่วนตัวก็แค่อยากจะเปรียบเทียบให้ฟังว่าถ้าชอบโลตัสแบบนั้น
อืม
ในความรู้สึกของพี่ที่อยากจะซื้อโลตัสเนี่ยเพราะเห
อยากได้ทั้งหมดของเขา
ตุผลเรื่องของ convenience store หรือ supermarket ด้วยอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เนี่ยสำหรับกองทุนรวมนี้
อืม ค่ะ เพราะกองทุนนี้มีแต่ใหญ่ๆแล้วโตแค่3%ที่เมื่อกี้ดู
ใช่ถูกต้องนะคะ ก็สามารถไปหาดูได้นะคะ ในกรุงศรีเลย เขามีอัปเดตเป็น
เปิดเป็น Public อยู่แล้วด้วยใช่ไหมตอนนี้
ธุรกิจ ใช่เป็นอุตสาหกรรมเป็น industrial update เลย
ค่ะ
สามารถไปดูได้
อืม
นะคะ อ่ะมาดูกันบ้างเราโบรกเกอร์มองตัวนี้ยังไง
โบรกเกอร์ทำทั้งหมดหนึ่งโบรกถ้วนก็คือ
LPF เนี่ยตัวกสิกรนะคะ
ทำคนเดียวเลย
ก็ให้ราคาเป้าหมาย อันนี้เป็น forecast ปี 67 เลยนะ
ค่ะ
14.8 <laughs> ใช่
อีกนิดหน่อยแต่เขาก็ยัง recommend ว่าให้ buy อยู่เขามีเหตุผลไหมว่าทำไมให้ buy
ตรงเนี้ยหาไม่เจอ แต่ไปเจอของกรุงศรี
อืม อ่า
กรุงศรีเนี่ยเขาก็บอกว่าน่าสนใจเหมือนกัน เพราะว่าโลตัสเนี่ยกำลังฟื้นตัวเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าเขาให้ผลตอบแทนเนี่ยแค่ประมาณ 4.2% ก็คือ IRR เนี่ยแค่
อืม
4.2% เท่านั้นเอง
70 ปีนะ
<laughs> ใช่
ถือว่าเราต้องคิดจากตรงนั้นถูกไหม
ใช่ คิดย้อนกลับมา
อืม
ส่วน DBS เอง อันนี้เป็นเอาจาก
จ้ะ
DBS สิงคโปร์เลยนะ ก็ยังน่าสนใจในเรื่องของรายได้ที่ให้กับผู้ถือหุ้น ก็คือ DPU นะ ก็ยังสูงอยู่ในแต่ละปี
อืม อืม
Dividend yield เนี่ยเขาคาดว่าประมาณสัก 6% แต่ IRR เนี่ยให้ถึง 7.6% เลยนะ
อืม
ให้สูงกว่ากรุงศรีค่อนข้างเยอะ
เขาให้เป้าตั้ง15 บาทเนี่ย DBS น่ะ
ใช่ ก็ยัง maintain เป็น buy อยู่
ใช่ค่ะ
นะคะ สำหรับตรงนี้ก็น่าจะเป็นการคาดหวังอนาคตหลังจากโควิดนั่นแหละที่มันฟื้นตัวขึ้นมา
อืม เอาจริงๆเลยปะ
อ่าฮะ
อ่านตัวเนี้ยแล้วไม่ตื่นเต้นอะ
ว่า เอาไม่ตื่นเต้นเลยเหรอ
ไม่ตื่นเต้นเพราะว่าโลตัสมันมีตั้ง200สาขานะแป้งแล้วมันเข้ากองอยู่แค่20สาขาเอง
ตัวของเขาเองเนี่ยมันค่อนข้างมีความจำกัดค่อนข้างเยอะเนาะ
ค่ะ
ถ้าเรามาดูหลายๆอย่างนะคะ
อืม
ที่มาพูดกันตั้งแต่ต้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาตัวนี้มาฝากแน่นอนข้อหนึ่งอยากจะให้พี่ๆรู้ถึง character และความข้อจำกัดของ property fund
อ่ะถูก
กองทุนรวมทั้งหลายที่มันแตกต่างกับ
อืม
REIT ที่เราเคยพูดกันมาทั้งหมดนะคะ
ค่ะ
อย่างที่สองก็คืออยากจะมาช่วยชี้แจงว่า MAKRO กับ Lotus ตัวเนี้ยมันแตกต่างกันนะ
อืม
MAKRO เนี่ยดูแลโลตัสถึง200กว่าสาขาบวก kiosk บวกกับออนไลน์บวก
ถูก
พวก express ต่างๆเยอะแยะมากมาย
ใช่พวกร้านสะดวกซื้อทุกอย่างมาหมด
ใช่แต่ว่าตัว LPF เนี่ย เป็นกองทุนที่ดูแค่โลตัส23สาขาทั่วประเทศไทย
ใช่ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นโลตัสที่ยังไม่ได้ renovate ด้วยแล้วก็เป็นโลตัสสาขาใหญ่ๆ
อืม
ซึ่งบางทีมันก็เป็น flagship ของใน area นั้น
อืม
มีความน่าจะเป็นมากๆที่เขาจะทยอย renovate กัน
ค่ะ
ซึ่งมันก็จะมีค่าใช้จ่ายที่มากขึ้น
อืม
ซึ่งนักผู้ถือหุ้นหน่วยเนี่ยก็ต้องได้ปันผลมาจากกำไรสุทธินะหลังจากที่หักค่าใช้จ่ายต่างๆด้วย
ใช่ ถ้าเอาค่าใช้จ่ายมา renovate ปุ๊บกำไรลดลง
อาจจะเป็นไปได้เช่นเดียวกัน
อันนี้เป็นสิ่งที่เราคิดเฉยๆใช่ไหม
ใช่เราคิดเฉยๆนะคะแล้วก็ เขาก็คงไม่สามารถเพิ่มเติมซื้อสินทรัพย์เพิ่มได้เพราะว่าตัวหนี้สินอ่ะเขาใกล้เต็มเพดานแล้ว
<laughs> มันจะ cap ละอยู่ที่ 10%
จาก 10% เราทำไปได้
7ละ
7% แล้ว
ใช่
เพราะฉะนั้นคงกู้เพิ่มยากไหนต่อ
หรือจะเปลี่ยนภาพไปเลยเป็นกอง REIT หรือเปล่า
เพราะยังไม่แน่ใจยังไม่มีแผนชัดเจน
ใช่ ถูกเพราะผู้บริหารก็บอกมาแล้วเหมือนกัน
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะซื้อตัวนี้ก็ต้องรับความเสี่ยงเหล่านี้ด้วยแต่แน่นอนฟรีโฮเขามีถึง
ค่ะ ค่ะ
70 กว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วผู้เช่ารายใหญ่ของเขาโลตัสเองก็เช่ามีเป็นสัดส่วนรายได้ถึง 30 กว่าเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
ก็ถือว่า ก็ยังสามารถ generate รายได้ระยะยาวได้ใครถืออยู่ก็อาจจะรอลุ้นต่อได้ไม่ได้เสียไม่ได้แย่อะไรสำหรับตัวนี้
ค่ะ ถูกเพราะมันไม่มีเรื่องของระยะเวลามาจำกัดเท่าไหร่อืมค่ะ
นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยค่ะสำหรับสัปดาห์หน้าใครอยากให้ทำตัวไหนคอมเมนต์มาเลยนะคะแป้ง
ใช่ request มาเลยเดี๋ยวทำการบ้านให้
ใช่พร้อมทำตามใช่ทำกับช่วยทำการบ้านให้แน่นอนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะแล้วเจอกันสำหรับสัปดาห์หน้าค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ